7 ตำแหน่งที่ควรรู้ในวันรับรถ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group V Care ผมยศวรรณ สิริพลวัฒน์ครับครูฝึกประจำศูนย์บริการ Honda แจ้งวัฒนะนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชม 7 ตำแหน่งที่ควรรู้ในวันรับรถนะครับ อันดับแรกเลยตำแหน่งแรกนะครับ เดินดูรอบรถครับผม ก็ตรวจสอบนะครับดูสีรถรุ่นรถนะครับ ตรวจสอบว่าตรงกับที่เราจองไว้ไหมนะครับ แล้วก็ดูนะครับสภาพรอบคันครับผม มีตำหนิอะไรหรือเปล่านะครับ มีอะไรผิดปกติไหมนะครับผมอุปกรณ์ที่ติดตั้งมานะครับ ตรงตามสเปคที่เราตกลงกันไว้ไหมนะครับ ฟิล์มนะครับสปอยเลอร์นะครับ ตัวชุดสเกิร์ตต่างๆ ที่เราสั่งติดตั้งไปนะครับ มีครบถ้วนไหมนะครับ ถ้าอันไหนที่ติดค้างให้ลงรายละเอียดไว้ด้วยนะครับ ว่ามีการติดค้างอยู่นะครับผม แล้วก็ตรวจสอบดูนะครับว่าตัวรถอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะครับ ตำแหน่งที่2ครับผม ประตูคนขับด้านหน้าขวาครับผมอันนี้เราก็จะมาดูนะครับในเรื่องของตัวกุญแจนะครับ กุญแจเป็นกุญแจ แบบไหนนะครับ เป็น smart key เป็นรีโมทนะครับ หรือว่าสามารถใช้งาน smart key มีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับระยะห่างจากตัวประตูนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับก็สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทได้ด้วยนะครับ ก็เรียนรู้การใช้งานไปด้วยนะครับผมคันนี้นะครับเป็นตัว City eHEV นะครับตัวไฮบริดนะครับก็มีระบบ Walk Away Auto Lock นะครับก็ เรียนรู้การใช้งานด้วยนะครับ ตัวข้อจำกัดต่างๆนะเราก็มาดูนะครับตำแหน่งของการเปิดนะครับ เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดฝากระโปรงหน้านะครับผม ตำแหน่งที่3นะครับก็ฝากระโปรงหน้านะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะครับ ตรวจสอบนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดขึ้นมาตรวจสอบก็ดูความเรียบร้อยนะครับ ของตัวห้องเครื่องยนต์นะครับว่าเรียบร้อยดีไหมนะครับ มีสายไฟอะไรฉีกขาดหรือว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรวจสอบระดับของเหลวนะครับ ต่างๆที่ให้มานะครับ ก็กระปุกน้ำมันเบรกนะครับ น้ำฉีดกระจกน้ำหม้อน้ำนะครับตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ ตัวสภาพแบตเตอรี่นะครับขั้วแน่นหรือเปล่าติดขั้วมาแน่นไหมนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับของตัวหมายเลขเครื่องยนต์หมายเลขตัวถังนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ตามเล่ม warranty กับตัวรถด้วยนะครับผม โอเค ตำแหน่งที่4ครับผมตำแหน่งที่4เนี่ยนะครับก็จะเป็นฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็เปิดขึ้นมาครับผมอันดับแรกครับดูก่อนว่ารถยนต์ที่ท่านซื้อนะครับ สามารถเติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะครับ น้ำมันอันนี้ก็จะเขียนระบุไว้ว่าค่าออกเทนขั้นต่ำ91 ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะเติมเป็นแก๊สโซฮอล์ E10 หรือว่า E20 ก็ได้นะครับผมคันนี้ไม่สามารถเติม E85 ได้นะครับ แล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ เปิดมาก็จะมีสายคล้องให้นะครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวนะครับของรถยนต์ Honda นะครับ อันนี้ ก็สามารถเกี่ยวได้นะครับ แล้วก็ตอนปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในรถหรือว่าลงมาดูนอกรถนะครับต้องได้ยินเสียงแกรกนะครับ แกรกเดียวก็ได้ หลายแกรกก็ได้นะครับแปลว่าปิดสนิทนะครับ ถ้ายังไม่ได้ยินเสียงสันนิษฐานก่อนว่าลืมปิดว่าปิดไม่สนิทนะครับผม ตำแหน่งที่5เนี่ยนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับก็เรียนรู้นะครับว่าฝากระโปรงท้ายของท่านเปิดวิธีไหนได้บ้างนะครับคันนี้เปิดได้จากคนขับเปิดได้จากรีโมทแล้วก็ที่ฝากระโปรงท้ายเองได้เลยนะครับ เปิดมานะครับ ก็ดูนะครับด้านหลังมีไฟสว่างห้องสัมภาระท้ายนะครับสว่างติดดีไหมนะครับ เปิดขึ้นมาดูอุปกรณ์นะครับ ถ้าคันไหนมียางอะไหล่ก็ตรวจยางอะไหล่นะครับคันนี้ไม่มีนะครับคันนี้จะเป็นตัวชุดปะยางนะครับแล้วก็น้ำยาซ่อมปะยางชั่วคราวนะครับแล้วก็ตัวตะขอนะครับก็ตรวจสอบดูนะครับว่ามีครบหรือเปล่านะครับ แล้วก็ปิดฝากระโปรงท้ายนะครับมีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ดูนะครับจะลองเทสนะครับเป็นไลท์ฟ้าหลังก็ได้นะครับเปิดไว้ไม่ต้องนานนะครับก็ลองทดสอบดูนะครับถ้ามันอุ่นๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกติโอเคนะครับ ตำแหน่งที่6นะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เปิดมานะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ดูตำแหน่งล็อกเด็กนะครับ ก็สามารถปัด ล็อกเด็กได้นะปัดลงมานะครับถ้ามีเด็กโดยสารไปข้างในนะครับเราปรับล็อกเด็กไว้นะครับ ปิดประตูเด็กจะไม่สามารถเปิดประตูจากข้างในได้นะครับเปิดจากข้างนอกให้ได้อย่างเดียวนะครับแม้ว่าตัวรถเปิดล็อกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผลักขึ้นนะครับก็เปิดได้ตามปกตินะครับอันนี้ใช้กรณีที่มีเด็กนะครับป้องกันเด็กเปิดประตูออกมานะครับ แล้วก็ตรวจสอบนะครับห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีเรื่องของตัว safety belt นะครับมีแอร์ตอนหลังหรือเปล่านะครับมีไฟตอนหลังนะครับใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะตรงนี้ก็ ตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับผม สุดท้ายนะครับ ตำแหน่งที่ 7 ห้องโดยสารด้านหน้านะครับตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยดูรายละเอียดให้ครบทั้งหมดเลยนะครับผมดูตำแหน่งนะครับเรื่องของการปรับนะครับกระจกมองข้างมองหลังนะครับล็อกรถปลดล็อกนะครับลองดูเลยนะครับล็อกกระจกนะครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน ปรับเบาะนะครับปรับเบาะเป็นตำแหน่งที่ถนัดนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้เหยียบเบรกโดยที่เข่ายังงออยู่นิดนึงนะครับนั่งหลังชิดนะครับยืดแขนไปสุดนะครับข้อมือควรวางบนพวงมาลัยได้พอดีแล้วก็ปุ่ม Push Start Smart Key นะครับก็ ลองศึกษาวิธีการใช้งานนะครับมีคันนี้มี Honda Sensing นะครับก็ศึกษาวิธีการใช้งานนะครับว่า Sensing ทำงานยังไงบ้างนะครับตัว Adaptive Cruise Control นะครับ LCAS นะครับปรับยังไงนะครับมีวิธีการใช้งานยังไงนะครับ หน้าปัดมีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับมีตัวสัญลักษณ์อะไรที่ต้องดูเป็นพิเศษไหมนะครับหน้าจอนะครับหน้าจอวิทยุใช้งานยังไงบ้างเชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์นะครับลองเชื่อมต่อดูเลยก็ได้นะครับตัวแอร์นะครับปรับการใช้งานยังไงนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นระบบ Air Auto นะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน Max Cool ให้ด้วยตัวเกียร์เนี่ยมีเกียร์ตำแหน่งต่างๆใช้งานยังไงบ้างครับคันนี้จะเป็นไฮบริดมีเกียร์พิเศษก็เป็นเกียร์ B ที่ไม่เห็นในรถรุ่นอื่นๆนะครับเกียร์ B คันนี้จะเป็นเกียร์ที่ ทำให้ชาร์จแบตได้ไวขึ้นนะครับแรงหน่วงจะเยอะขึ้นเวลาถอนคันเร่งนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับใช้งานยังไงบ้างนะครับ เป็นไงบ้างครับ 7 ขั้นตอนที่ควรรู้นะครับในวันรับรถ 7 ตำแหน่งนะครับผมก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการ V Group V Care ของเราด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ